สวัสดีทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ เราอยู่กันกับ Mini World Creata นะครับเวอร์ชัน1.6.2 นะ อันนี้นะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการสร้าง map แบบระบบเก่าและระบบใหม่นะ ตอนนี้เวลาเราสร้าง map ใช่ไหมเวลาเราจะทำ map นะครับ เราไปที่ map แบบ Develop นะครับ หรือว่า เขาเรียกโหมดพัฒนานะ มันจะมีระบบเก่ากับระบบใหม่นะครับ ถ้าสมมุติเราคลิกตรงเนี้ย อันนี้เป็น map ระบบเก่า อันนี้พี่ยกตัวอย่างเลยนะ พี่ก็สร้างเป็น default มานะครับ พี่เอาสัตว์ออกก่อนแบบนี้นะครับ แล้วพี่กดเริ่ม พี่ก็จะได้ map เปล่าๆมานะครับ แต่ว่ามันสังเกตว่าระบบมันจะเป็นระบบเดิมเห็นไหม เวลาเราวางของจะเป็นการวางแบบเดิมนะครับ กดกระเป๋าก็เป็นกระเป๋าแบบเดิมเห็นไหม จะไม่มีเครื่องมือในการสร้างน้ำสร้างแม่น้ำสร้างภูเขาอะไรแบบเหมือนในระบบใหม่นะครับ ที่ก้ง trigger ก็หน้าต่างก็จะเป็นแบบเดิมเลยเห็นไหมครับ เวลาพี่สร้าง interface ขึ้นมาเนี่ยพี่จะลองสร้างดูนะปุ่มนี้ ใหญ่ๆไว้ข้างๆนะครับ ถ้าปุ่มนี้โดนกดนะครับ ก็ให้ปิด trigger ไปนะทุกคนนะ อันนี้ง่ายๆก่อนนะ อันนี้ง่ายๆก่อน แล้วก็ save เราก็มี UI นะครับ ก็ทำในโหมดเดิมมันก็จะหน้าตาแบบเนี้ย ใครก็เคยทำก็จะคุ้นๆหน่อยนะครับ ทีนี้เนี่ยพี่อยากจะทำให้ map เก่าพี่สร้างไปแล้วอะสร้างไปเยอะแล้ว แล้วทีเนี้ยเราอยากจะไปใช้เครื่องมือในโหมดใหม่ เราจะทำยังไงนะครับ วิธีการก็คือเราคลิกไปที่ map เรานะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถ กดเปลี่ยนนะครับ ให้มันเป็น map แบบใหม่ได้ตรงนี้นะครับ เห็นไหมมันจะมี convert to develop mode แบบนี้นะครับ มันสามารถเปลี่ยนไอ้โหมดเนี้ยให้กลายเป็น map แบบใหม่ได้ แต่ว่าเราจะต้องทำการ backup ก่อนนะครับ เพื่อป้องกัน สมมุติว่ามัน convert ไปเป็นระบบใหม่แล้วมันมีปัญหามันพัง เราจะได้กู้คืนกลับมาได้นะครับ วิธีการก็คือคลิกตรงเนี้ยตรงที่รูปเฟืองตรงเนี้ยนะครับ ขึ้นมาแล้วจะมี backup อยู่ เห็นไหมเสร็จแล้วพี่ก็กด backup ไว้ก่อนนะครับ สร้าง backup ไว้หนึ่งอันแบบนี้ เสร็จแล้วพี่ก็คลิกไปที่ convert to develop mode อันนี้ได้เลยนะครับ กด convert นะครับ มันก็จะทำการเปลี่ยน map ของเรานะ ให้กลายเป็นระบบใหม่ได้ เห็นไหมพอพี่กลับเข้ามาเห็นไหม เมนูพี่จะเป็นเมนูแบบระบบใหม่แล้วนะครับ เนี่ย เวลาพอเปิดกระเป๋าก็ กลายเป็นกระเป๋าแบบใหม่เห็นไหม มาดูตรง trigger interface ที่เราทำไว้นะครับ เห็นไหมมันก็จะตามมานะ มันตามมานะครับ แล้วก็ trigger ที่เราสร้างไว้นะครับ เห็นไหมมันจะกลายเป็น trigger ที่หน้าตาเป็นแบบระบบใหม่แบบนี้เลยนะ อันนี้ก็เรียกว่าความสะดวกสบายแล้วกันนะครับสำหรับเวอร์ชัน1.6.2 นะสำหรับใครที่อยากจะทำ map ให้มันกลายเป็น ระบบใหม่เราจะได้แบบสร้าง map ได้ง่ายขึ้นนะครับ มันสามารถกดเปลี่ยนได้แล้วนะครับในเวอร์ชันปัจจุบัน แล้วก็ถ้าใครอยากจะทำให้มันกลับมาเป็นแบบเดิมที่เรา backup ไว้ก็ได้นะครับเนี่ยถ้าใครมี backup ไว้แล้วเราก็กด restore ตรงนี้นะครับ กด confirm นะ มันก็จะกลับมาเป็นอันที่เรากด backup ไว้ พอเราเข้าไปเกมไปใหม่นะครับ เนี่ยเห็นไหมมันก็จะกลับมาเป็นระบบเดิมเหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ